มา ออกแล้ว ขณะนี้วันคลาสสิกเป็นตัวนำคู่กับเทวดานะจ๊ะ ขณะนี้เทวดานะจ๊ะผ่านในขึ้นมาเป็นตัวนำคู่กับ เจ้าริบบิ้น ขณะนี้เจ้าริบบิ้นผ่านนอกขึ้นมาเป็นตัวนำแล้วเทวดานะจ๊ะเป็นตัวที่สองเจ้าสิงห์ดำที่สามถัดไปเป็นยอดอาคม วันคลาสสิก ที่โค้งป้ายสิบจะออกทางตรงเจ้าริบบิ้นยังเป็นตัวนำอยู่ เจ้าสิงห์ดำยังเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นวันคลาสสิกเทวดานะจ๊ะ ขณะนี้วันคลาสสิกยังเป็นตัวนำเจ้าสิงห์ดำได้เจ้าสิงห์เจ้าริบบิ้นเป็นตัวที่สองขณะนี้เจ้าริบบิ้นเป็นตัวนำเจ้าสิงห์ดำที่สองถัดไปเป็นเทวดานะจ๊ะ
ผลการแข่งในเที่ยวที่แปด เจ้าริบบิ้นหมายเลขสี่ชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดสองหนึ่ง วินาที เจ้าสิงห์ดำหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที ศูนย์จุดหกศูนย์ วินาที เทวดานะจ๊ะหมายเลขห้าชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาที ศูนย์จุดเก้าศูนย์ วินาที